ครับ สวัสดีครับผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บนะครับพี่น้องมื้อนี้ ได้มีโอกาสนะครับผมมาที่ด่าน สงเปือยนะครับผมตำบลสงเปือย อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดเมนู ต้อนรับหน้าฝนนะครับผมต้อนรับพายุจักหน่อย นะครับผมเป็นเมนูหมูกระทะนะครับพี่น้องแต่ว่าน้ำจิ้มน่ะสิปั้นเองพี่น้องน้ำจิ้มแบบ สูตรร้านดังนะครับผม สูตรร้านดังก็แล้วกันเดี๋ยว จะมาบอกวิธีนะครับผม
เอาจริงๆคือวันนี้เกินคาดมากครับคือ ด้วยเพลงที่สำหรับตัวผมมันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วทุกคนเต็มที่ผมดีใจครับโล่งมากคือโปรเจกต์ที่เราทำการบ้านกันมาเป็นระยะเวลา
24 ซึ่งเกิดข้าม แต่ยินว่าตาเล็ก ไม่เด็กๆครับ รู้อยู่ว่าหาคน
ของมัก เรื่องหมูกระทะ
ก็อยาก